วันที่16สิงหาออกอะไร
เอา
บอกหวยก่อน
8
แต่ที่ผมได้ยินเนี่ย849ครับคนอื่นอาจจะได้ยินไม่เหมือนผมนะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสหธรรมิกญาติธรรมสนมนิวาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับสำหรับคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูเลขเด็ดเด็กนำโชคครับน้องต้องตาในงวดวันที่16สิงหาคมนี้น้องต้องตาจะให้ตัวไหนเดี๋ยวไปฟังเสียงกันครับ
วันที่16สิงหาออกอะไร
บาร์บี้
บอกหวยก่อนสิคะ
แต่งเอาของผู้ชาย
ค่ะ บอกหวยก่อนสิคะ
เอา
บอกหวยก่อน
849
ได้ยินเสียงไหมครับท่านผู้ชมครับผมได้ยิน3ตัวท่านผู้ชมได้ยินตัวไหนครับเมื่อสักครู่นี้น้องต้องตาให้แล้วนะฮะอะไรนะคุณป้าไม่ชัดเอาใหม่อีกรอบโอเค <laughs> เดี๋ยวเอาอย่างนี้ ฟังให้ดีๆนะครับเตรียมตัวให้ดีๆเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมไปฟังอีกรอบหนึ่งว่าน้องต้องตาพูดตัวเลขไหน3ตัวครับไปฟังเสียงกันครับ
เอา
บอกหวยก่อน
849
โอเคนะเมื่อสักครู่นี้เอาแค่2รอบพอคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณยายทั้งหลายแม่แม่ทั้งหลายนะที่ดูอยู่นะได้ยินตัวไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หน่อยนะแต่ผมได้ยินนะ849จริงไหมได้ยินเหมือนผมไหมไม่ชัดเจนใช่ไหมโดยเฉพาะคุณยายเนี่ยบอกโอ้ย ไม่ชัดเจนเอาอีกรอบโอ้ขออีกรอบหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวไปฟังน้องต้องตาพูดอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันไปฟังเสียงกันครับ
เอา
บอกหวยก่อน
849 849 849
เอาเป็นว่า ผมได้ยินตัวเดิมคือ849 849นะแม่แม่ทั้งหลายป้าๆทั้งหลายคุณพี่ด้วยผมว่าคุณพี่เนี่ยได้ยินชัดเจนอยู่แล้วแหละแต่คุณป้าบางคนอาจจะหูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เสียงไม่ได้ชัดเจนเลยผมเร่งจนสุดแล้วนะเร่งเสียงจนสุดเลยนะเสียงดังมากนะแต่ทีนี้คุณแม่อาจจะได้ยินไม่ชัดถ้าได้ยินไม่ชัด3รอบรีกลับไปดูย้อนหลังเอานะครับว่าน้องต้องตาเนี่ยพูดตัวไหนแต่ที่ผมได้ยินเนี่ย849ครับคนอื่นอาจจะได้ยินไม่เหมือนผมนะถ้าใครได้ยินเหมือนผมคอมเมนต์บอกด้วยนะแต่ถ้าใครได้ยินนอกเหนือจาก 849 ก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้บอกด้วยนะครับเอาเป็นว่านี่คือเลขเด็ดเด็กนำโชคน้องต้องตาให้มาแล้วงวดวันที่ 16 สิงหาคมนี้ครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้าขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีโชคถูกหวยรวยเบอร์ทุกท่านทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสวัสดีครับ